ครับถ้าตารางของคุณเนียนๆอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาเลือกทั้งตาราง แต่มีกฎว่าห้ามเลือกทั้งคอลัมน์
เราได้เรื่องการคำนวณต่างๆครับหรือว่า ทริคใหม่ๆโปรแกรมใหม่ๆนะครับในการที่จะนำไปใช้ในการทำงานก็เป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเลยนะครับก็แนะนำให้ใครเรียนก็ไปลองดูนะครับเพราะว่ามันช่วยในการทำงานได้จริงๆครับ
เทคนิคใหม่ๆเยอะมากเลย ขนาดว่าเราใช้อยู่ทุกวัน พอมาลงเรียนแล้วเนี่ยก็คือได้เทคนิคที่อาจารย์เขาเสริมขึ้นมานะฮะก็อยากให้ทุกท่านมาลงเรียนนะครับ เพราะว่า ช่วยในการทำงานเยอะมาก